โอเค ครับผม เมื่อกี้ก็กำลังจะกลับนะครับ กำลังเดินผ่านหนองน้ำเห็นอะไรบางอย่าง คุณเห็นอะไรไหมครับสีเขียว ใช่ครับมันคือ มันคือเอ่อ เทานะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ผมหยิบให้ดู นี่ครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะ มีเยอะเลยครับ กินไม่เป็นนะครับ อุ้ย นี่ครับ เรียกเทา